เคยเป็นชาย ที่ใจกลา จนมาเมื่อปัญญา กินเหล้าจนเสียทาง แฟนเอ้ยมีแต่เหล้ากับน้ำตา พอเป็นเพื่อนแก้กลุ่มย้ำอายเขาบ่นอน หลังเถื่อแน่ทอนอ่อน อายยังพาบ่ผิดหวังสัวพอยังคนเฮาแม่นไป ผู้ตัวอาย บ่จะอายไผซ้ำนอนน้ำดินกิ่งไปทวน บ้านเพิ่นว่าอายสัวสัวพอเจ้าหลอกอาย เป็นคน อาย กะสร้างมันโอ้ย นี่น้อง คนผู้แพ้จะหัวเราะหรือว่าร้องไห้ ก็ไม่มีใคร เห็นใจจะเวทนา แม้คนรักเดี๋ยวนี้เขาหมดศรัทธา จะก้มหน้าเอาความมองไปฟ้องไกล เมา ฉันเมาเมื่อหน้าตาลาย จนเดินไม่ได้มันก็รู้เมาเพราะอะไร อนาคต จะดำจะมูบลงไป เพราะเธอยังไง ข้าฉันวันใจอ่อนแอหลายเดือนแท้หาทั้งแต่ที่คนสลัดออกให้พ้นตัดช่องปองทางตัดช่องว่างไปจำพอเพียงตัวทุนหัวเอ้ยบ่มีเธอพี่บ่มีสติตัง ยังใจพอเพื่อรอฟ้าเวทนา เมื่อไรฟ้า จะเปิดทางสว่างสวัย เพียงแต่แรกเป็นเส้นเลือขนาดไกลไกล มืดมน ไป ทำมาไม่เห็นเส้นทางตาฉันมัวลงไป นิสัยก็พูดน้อยเบาบางฉันเจ็บฉันชั่วเพื่อไกลเสียใจรักลามองมา เดินวนเหมือนคนตาฟางชั่วทุกอย่างมารวมฉันเพราะไกลความบ่ไม่บ่มีไฟอายบ่เงาแต่ว่าพ่อขาดเจ้าอายใจหมัวสัวตามความรักเอ้ยเปรียบใส่ตุ่มใส่น้ำจนเต็มบวกเต็มนองอยากของเนื้อหัวใจว่าสิลืมนอกความเก่า ปาดเมธีมาฟังมัน หันโซตามาย่ำลำน้ำมีหกพวงเจ้านำอุดหมอลำแซงแลนลิวเปอร์เซ็นต์แต้มยังแก้มเผา บทบาทพวมเลงเจ้าสาวไสยสับสน แฟนทุกคนมารอรับส่งกำนั้นออกมาว่าเอา
ครอบครัวเฮาเดี๋ยวนี้อ้ายกำนันได้เป็นปู่ ท้องสุขเอาเนื้อคู่ สาวนวลจันมาอยู่สอนไว้เป็นไผ่ห่วมตระกูลเดน้อง นี่เลยสูญค่าจอยให้ผู้ซอยสักหลุดสุดวิสัยสิทวงคืนย้อนลูกซ้ายมันขอไว้
ยกให้เขาไปแล้วว่าเสียได้หาเอาไหม
แม่นแล้วไอ้
ธุรกิจเฮา ยิ่งใหญ่ เงินทองไหลหลังเขาก็มีเว้นแต่ละวัน โอ้ย นี่น้อง โอ้เอ้ย
แป้งได้ไอ้
ทองดี
ครับพ่อ
ทองคำแล้วคำผ่าน นับแต่ตัวของพวกเรานี่ ได้นวลจันทร์มา เป็นอยู่ในขอบในครัวรู้สึกว่านวลจันทร์นี่ ทรงเสาทรงหมองเอาเสียเหลือเกิน ท้องดีคิดจังไดหรือท้องครับคิดจังไดเหรอลูกเอ้ย ว่าพี่นางพวกตัวไปไหนหรือโอ้
โอ้ยไอ้ เจ้าก็ได้เนาะสิไปหาสังเกตแต่ลูกสะใภ้สิให้เขานั่งหัวนั่งยิ้มอยู่หมดมือคนก็ว่าเขาเป็นบ้าตัว
แม่นครับผม
อ้าวคนอยู่บ้านหลังเดียวกันก็สิ
ไอ้
สังเกตไปเรื่องธรรมดาละโอ้ เฮ็ดจังไดกันสนะ
ส่วนตัวผมแล้วนี่ ผมไม่ได้ไปสนใจหรอกครับว่าไอ้ท่องสุข กับพี่นางนวลผมสิเป็นจังได แต่ว่าผมสนใจแต่พี่นางนวลของผมคนเดียวครับตอนนี้
พี่นางนวลเป็นหยังล่ะท้องดี
ตั้งแต่แต่งงานกับไอ้ทองสุกมาเนี่ยเฮ็ดนาคือจังคนอมทุกข์อยู่ตลอดเวลาเลยครับพ่อ
แม่น
แต่ผมเองนี่กะสิพ่อ มีวิธีทางแก่อยู่ครับพ่อ
เอาแก้ไหนล่ะท้องดี
คันไม่อยากให้เพิ่นอมทุกข์นี่ให้เพิ่นมาอมผมก็ได้ครับพ่อ
เฮ้ย
บอกว่ากูสิไงเยักบาท
พ่อครับ
ที่มาอมเนี่ยอันนั้นพี่นางโต
เพื่อเพิ่นสิอารมณ์ดี เอาผมกับมักเพิ่นคือกัน
เอา เรียกท้อง
พ่อครับพ่อจะเพิ่งพ่อจะเพิ่งไปสนใจเรื่องพี่นางเลยครับพ่อมาสนใจเรื่องไอ้ท่องสุขกับเจเลยย่าดีกว่า
เออแม่นแม่นแม่น
แมนไอ้ต้อง
ครับพ่อ
ยังอีกท้องสุกกับเรียยาเป็นหยังล่ะ
สุกกับเจเล่ย่า มันเป็นแปลก
พ่อไม่คิดว่าเจเลยย่ากับไอ้ท่องสุขมักกันเลยพ่อ
ๆแมนครับ
เออคิดกันก็ไปเลยบักลัน
ผู้ใดขึ้นฮอดกูวะ ฮะ
จะอุ้ย
ผู้ใดขึ้นฮอดกู
เลยาจ๋าโอ้ยเป็นจังได
คุณพี่ จมหาน้องบอกคะ
มายามใดเห็นยามใดกับผู้จบผู้งามคือเก่าเนาะ
คุณพี่จมอย่างคะคุณพี่
เอากำลังจงคิดฮอดนั่นแหละเนาะ เอาแล้วท้องสุก กำนวณจันไปทางใดล่ะ
นั่นน่ะสิคะ นวลจันทร์น่ะจ้ากว่าเป็นจังใดอ่ะเอิญกับบุลกบุกกับบ่เตือนเอิญไปหนึ่งเข่ากับว่าหนึ่งเข่าจะแม่
เอาเป็นจัง เอามันแมนบ่นวลจันเอาสุก
กี่ข้านให้กี่ข้าน
อุ้ยเขียวอึมลืมมาเลยลูกไฟก็ได้
ครับคุณพ่อครับ
จังได้สุกเอ้ยสวัสดีครับ
ที่ผมมาเมื่อนี้ผมมีเรื่องอยากปรึกษา
เอาปรึกษาเรื่องไหนล่ะสุก
ว่าสิมาขอเจรจาเรื่องแบ่งมรดกสนองครับพ่อ
เอา
ยามในสีแดงมุ่นแบ่งมั่งครับพ่อ
คุยกันบอกหอนมรดก
ท้องสุกเรื่องมูเรื่องมังพอให้แท้
บ่แล้ว
สิจัดสรรปันส่วนยาสิยานแต่บ่ได้ยาใจห่อนบูว่ามสุกเอ้ยถ้าพวกน้องๆนี่เขาบ่ทันได้เว้าเรื่องมูเรื่องมังก็คือแม่นบ่
แม่นครับผม
แม่เป็นหยังก็อยากได้เหรอลูก
ก็ผมได้เมียแล้วอีกจักน้อยผมก็ต้องมีลูกก็ต้องแบ่งสรรปันส่วนให้มันเรียบร้อยครับพ่อ สิมาเห็นแบบนี้บ่ได้เด้ครับ
สุกเอ้ย เรื่องมูเรื่องมั่งนี่ตอนนี้พอพอได้พร้อม เมื่อนี้พอฟ้าวเป่าคักเป่าเนี่ยพอนัดลูกค้าไว้ผู้อยู่กลางโคกกลางป่าผู้เหลือสุก
หาเราเลี้ยงมรดกหาตะมองไปรถดอก
เอาเฮ็ดจังเสนเนาะ จังเอาก็ได้ดอกเพราะว่าแต่ได้พร้อมสุกเอ้านวล
โอ้ย
พ่อจ๋า
คือจังนี่หยังสิบอกอีพ่อนี่
เมื่อนี้นวลมานำไม้ท่องสุขแต่ว่าเรื่องมูลเรื่องมั่งน่ะบ่แม่นความคิดของนวลนะจ๊ะพ่อ
ความคิดส่วนๆสิว่าแม่นของพี่นางนวล
ตี แม่นอยู่ดอกกับเบิ่งนวลนี่คือสิบ่คิดจังสั่นดอกบ่คิดคือบอกท้องสุกดอก
เป็นหยังคือมาบอกซอยกัน
มีเรื่องใดสิบอกพ่อบ่หรอลูก
ฮะ
นวล คือทรงมีความในใจในหยังเบิ่งสั่นอุ้ยแก้มจังได๋ผู้ใดไปหอมมาสุก ก็ก็มึงแม่นก็เข็ดไปทั่วทีบทั่วแดนเนาะ
ก็คอยนะต้องเป็นผู้หอมเมียคอยเนี่ยคนใหญ่อดี
มื้อนี้พอเฝ้าเสียได้เกินพอสิไปหาลูกค้าอยู่กลางโคกกลางป่าเนาะโอ้เนาะ เนาะท้องดีท้องคำ
พอดีได้จ้ะพ่อ นวลเองก็ว่าสิไปยามพ่อกับพี่สาวอยู่บ้านคือกันจ้า
โอ้บริยากตัวนวลทางสั้นพอ เนี่ยล่ะ
เจ้าสิไปใส่ก่อน
เอาสิไปยามพ่อกับพี่สาวแม่
พยายามพ่อกับพี่สาวสิไปกับเล่าเนี่ย
เอามาเป็นหยังสุก ไปน้ำพ่อน่ะ
เจ้า ห้ามสิงเมียข่อยได้จะมาใจวะ
โอ้ย
นี่คิดไปทวน
กูเป็นพ่อ
ว่าก็บอกไปทัวร์เนาะ
อันนี้มันลูกไผ่มาลูกมามาทางสั้นพอสิไปส่งเงินผู้ช่วยสากรก่อนพอสิไปหาลูกค้าอยู่ไป
จ้าพ่อ
โอกาสกูแล้ว
มาลูกลูก
ไปเด้อป้าไป
มามามาโอ้
เจเลยยา
เดินทางปลอดภัยครับคุณพ่อ
กลับมาจาก
ผมบอกว่าให้เจจัดการคุยกับพอเปิดทางไว้ให้ผมผมมาหอดบ่เลี้ยงเงินเลี้ยงคำเลี้ยงมรดกหาแต่แต่เลี้ยงหนีนี่มันหมายความว่าจะได้กันฮะ
นั่งเบิ่งกันนะบัลลังก์ของเป็นยังไง
โอ้ยโถ
โอ้
โถโถท้องสุกใจเย็นๆเอาไว้นะท้องสุกเรื่องมุ่นเรื่องมั่งนะมันถึงเวลาพ่อของเจ้าก็สิแบ่งให้เอง พ่อมานี่ท้องสุกอยากได้มุ่นอยากได้มั่งตอนนี้อยากได้หลายวะตี
อยากได้เหรอเนาะ
ท้องสุกคือตอนนี้นะเจได้เหตุประกันชีวิตก็มาท่านให้พ่อของเจ้าตั้งว่าสิบล้าน
ฮะ
สิบล้าน
สิบล้าน
อ้าเงินยังไม่
สู้เป็นยังกันเด้อ
ถึงสิบล้าน
สิบล้านไหมหมอ
แม่แล้วท้องสุกอยากได้บ่ล่ะเงินสิบล้านนะลูก
<laughs> ผมนึกออกละเจ เงินสิบล้าน มันต้องโตเป็นของสุขยังไงได้ จัดการ กำจัดพอกันนั่นสิ้นซากเสีย
ฮะ
ถูกต้องแล้วท้องสุก
จับพอกันนั้น
เหตุจังใดก็ได้ให้พอกำนั้นบ่มีชีวิตอยู่แล้วก็บ่มีลมหายใจอยู่ในโลกนี้เหตุใดบ่ละท้องสุก
บ่มีลมหายใจ
สิบ
ตายลงกันแล้ว ภาษาเลือดก้อนเดียวนึงเราไม่ได้เสียดายเลย
ล้าน
<laughs> สิบล้าน
ถูกต้องแล้วท้อง
เจเลยา ผมเองก็ขอบใจเจเลยาหลายๆเด้อขอบคุณเจหลายๆ
โอ้ยขอบคุณที่ซื้อมาได้ดอกขอบคุณนะต้องจัดให้เจจักดอกสองดอกเทสให้ว่าเจจนว่าแอวลันปัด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 
เจ เจที่เป็นไหนเด้อครับเดี๋ยวผมจัดให้ดอกใหญ่ๆเลยครับเจ
โอ้ยดอกใหญ่ๆนะ
โอเค ครับเจ
ข่อยวักเร็ว
สู้ไปอย่างอีก
โอ้ยบ่บ่ได้เป็น
หาหากไปยินเอียนก็
โอ้ย
พูดซิปปากดีๆเข้าใจปะ
จ้า
ห้ามให้เรื่องนี้เพ่งพายออกไปเดี๋ยวกูสีแบงผู้ละล้านเข้าใจปะ
ครับ โอ้พุละล้านเก
เออ
ขอบคุณครับผม
ถ้าหากเรื่องนี้หลุดออกไปชีวิตสูญน่ะสิหาไม่
หาหาไม่วะหาไม่ชุหาไม่หาไม่ขนาดนี้ตับเลย
หาไม่ หาไม่หาไม่หาไม่ก็
โอ้ย
หาไม่
โอ้ยซุ่มปึก
เอาเอียง
หาไม่น่ะข้อขาดตายตาย
ตาย ตายตายตาย
ปัญญาอ่อนอีหลีวะ
ตาย
ไป
เอาน้ำเลย
ถ้าจังสัน เราเดินทาง เดินทางไปใส่
ไปกันเถอะท้องสูงไปว่างแผนคาพ่อกำนันไปต้นนี่เลย ไปหลีว่างแผนคนคอยบ้อง
วางแผนกับผมเด้อเจ้ต้องซอยผมเด้อเข้าใจบ่
เขาต้องนำเรื่อง
ถูกต้องแล้วท้องสุกเดี๋ยวนะเลยาน่ะจะเป็นแรงใจให้
ไปบอกพี่นางนวลของเขา
เลยาจะขอเป็นแรงใจท้องสุขคนเดียวเอ้ย
ครับผม
เขาต้องเฝ้าน้ำเรื่องนี้ไปบอกพี่นางของเขา
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เป็นนักเชียร์นักใจลูกหลานมารับหน้าวีหกครับผม ลูกเด้อพี่น้องเด้อจนสุดท้ายแล้วนะครับพี่น้องครับ
ฝัน ให้ไกลใจเกินร้อย คอยวัน ที่ตั้งทา อย่ารอวาสนา บ่งอมือเข้าเบาบ่งอเท่าให้นางมอง
เท่าแต่สวย
ข้างซ้ายนั้นแม่นน้อง หัวแม่นพี่ ที่เคียงควาน หวนไปถึงการไกลอย่าเพิ่งไป สิมาช่วย บัดอาสวยยังมี น้องเอ๋ย
เอาชว
ไปแต่ต้องสูง
ดเอาเตยเงี้ยวๆกันไปได้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องทางบ้านที่เบิ่งไลฟ์สดในตอนนี้พร้อมครับ ปูกันเตือนมาเตยล่าน้ำกันเด้อ เชะเชะ
อยู่ห่างเพียงไรถ้าเราตั้งใจไม่ใครสู้เกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ
เฮ้เชะเชะเชะ
อุปสรรคนานาจะรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอรู้ว่าเอเจอว่าฉันพร้อมทุกกรณีน้ำตาลินลินพร้อมกันทุกเมื่อกัดก้อนเกลืออดหอมก็ยอมลี
เฮ้เฮ้เชะเชะ
ใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อเมื่อได้เห็นพี่ทอดกินเหล้านะเงาหน้าเศร้าๆคือดังสับสนอยากแค่สายตาคนที่คนละเมาก็เยยโอ้เอ้ยพี่ซ้ำดำพลอยโอ้เอ้ยพี่ซ้ำดำพลอยอย่าท้อถอยยังมีน้องอีกคนจนทั้งแบงเอาแรงใจอย่างอยู่ขอพี่ได้รับรู้ว่าหญิงมีบ่นี้จนความพี่เคียงไหลกองหนุนยามใจหมุนก้นเซสิเดมือเดือ
เฮ้
ปัญหามากมายจนไร้จะกันช่างมันเราสู้ใครๆรบรู้เราทนและเขาบนช่างเขาไม่เกี่ยวมือสามสู้ทุกยามมีเพียงเราตั้งใจสู้เขาเหมือนนกน้อยทำรังพอตัวแต่ลำเค็นจะเป็นขวัญใจคนจนแดดก็ทนฝนเปียกจนตามัวอย่ากลัวพี่อย่ากลัวเชื่อเธอทุนหัว น้องเป็นแรงใจ ขอเพียงใดแรงใจยิ่งใหญ่ขอเพียงใดแรงใจยิ่งใหญ่แรงใจให้น้องจะยอมแพ้แต่มันขาดพี่นั้นขาดพี่รักพี่ยินนั่นคือแรงใจหากพี่ชายบ่ไม่มา
อันชา เอาเต้า
หากพี่ชายบ่ไม่มา
เอาพี่น้องยับเข้ามาไกลๆเด้อบัดนี้เด้อ มาส่งท้ายน้ำกันครับ เบิ่งจังปังฟ้า กำปลายทางอีสาน คิดพ่อตาวันเป็นอายอยู่บ้านนา บ้านนี้เจ้า คือสินั่งน้องน้ำตา ยามเมื่อใดฝ่าห้องหวนขึ้นทั้งบ แนมฝนน้ำย้อยแดดค่อยๆยามแลง น้องคำแพงคือสิกลุ่มใจสับสน ถ้าก่อนลาถ้าอายอีกบ่โดนจะกลับมาหาหน้ามนอย่ามองมนในหัวใจ อายคิดฮอดเจ้า คือนางชิดฮอดพี่เอ้า บ่อย่าจากไกลนี้น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสมัย มีเงินทองเมื่อไรจะไปสู่ขอเอวมา นั่งเบิ่งแต่ฟ้า กี่ฟ้าเงาเรียนตาย น้ำตาไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง อยากแต่เจ้านั้นเป็นไป เป็นลายตา อายเอิ้นสั่งนางมาคำฝากอย่าลืม อายเด้อ เอา นางเบิ่งแต่ฟ้า
โอ้ฟ้าฟ้า
กี่ฟ้าเงาเตียนลาย น้ำตาไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง อยากแต่เจ้า นั้นเป็นไป นั้นลายต่างอายเอิ้นสั่งนางมากับป่าอย่าลืม อายเด้อ เอาเจ้า